สวัสดีค่ะ นี่คือถุงรักโลกของมัดหมี่ค่ะ ของเอลล่าค่ะ ของแพรไหมค่ะ ของลมิตาค่ะ
ของอูค่ะ
หันมาใช้ถุงผ้ากันเถอะ ค่ะ มาเรียนโหนกันเถอะค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มารู้จัก
มารู้จักธงชาติไทยครับ
ธงชาติไทยของเรามีสามสี ห้าแถบ สีแดง หมายถึงชาติ สีขาว หมายถึงศาสนา สีน้ำเงิน หมายถึงพระมหากษัตริย์ไทย ไปครับ ธงชาติประจำประเทศเมียนมาครับ อามิงกาลาบา คำทักทาย ประจำชาติ ประเทศเมียนมาค่ะ
โมฮินกา อาหารประจำชาติของประเทศเมียนมาค่ะ เต่าโค้ง สัตว์ประจำชาติเมียนมาครับ
ดอกประดู่ดอกไม้ประจำชาติประเทศเมียนมาครับ สวัสดีครับบานาน่า
งานประดิษฐ์ต้นกล้วยค่ะ
ภาพวาดกล้วยของผมครับ
พิมพ์ภาพด้วยก้านกล้วยครับ
สวัสดีครับ นี่คือรถของผมและเพื่อนๆครับ กูเต้ ครับ มีอะไรมั่งครับ It has a bus, a van, a police officer car, a race car, car, and an ice cream car. Yum! And this is a toy car. นี่คืองานประดิษฐ์ครับ ทำมาจากกล่องยาสีฟันตัวเลโก้ ประดิษฐ์เป็นรถตำรวจครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือยานอวกาศ ของผมและเพื่อนๆครับ
ทำมาจากขวดค่ะ แล้วกระดาษสีค่ะ
ผมและเพื่อน
ชอบตาด่วนมากเลยครับ สวัสดีค่ะดอกไม้ในสวนของหนูค่ะ เอลล่าค่ะ ดอกไม้ทำมาจากอะไรหรอคะ จานกระดาษค่ะ ตกแต่งด้วยกระดาษสีค่ะ สวยไหมคะ สวัสดีครับ ไอแพดของผมครับ มีกอไก่ถึงฮอนคู่ครับ